พระธรรมวิสุทธิมงคลหรือที่นิยมเรียกกันว่าหลวงตาบัวเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีท่านเป็นหนึ่งในสิทธิของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตาบัวเป็นที่รู้จักในฐานะพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานผู้มีปฏิปทาที่มั่นคงแน่วแน่เด็ดขาดและจริงจังหลวงตาบัวรูอนาคตเปรียบทักษิณเป็นยักษ์ผีทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ย้อนอดีตหลวงตามหาบัวอย่างรู้อนาคตในปี2549เทศถึงทักษิณในช่วงที่ทักษิณจะไปหาเสียงเลือกตั้งที่จังหวัดอุดรธานีท่านพูดว่าไอ้ทักษิณเนี่ยมันก็เป็นลูกศิษย์หลวงตาบัวอุ้มมันขึ้นมาเพื่อให้มันอุ้มชาติบ้านเมืองมันกลับไปเหยียบย่ำทําลายทั้งสามพระองค์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เสียแหลกเหลวเขาเกลียดมันทั้งเมืองขับไล่มันออก มันยังไม่ยอมออกมันไปหาสมัครอะไรมันหน้าด้านนะไอ้นีทำไมมันหน้าด้านอย่างนี้ละ่ะเอาคนหน้าด้านอย่างนี้เป็นนายกมันเป็นมาจนแหลกเหลวหมดแล้วห้าปีแล้วมันจะมาเป็นเพื่ออะไรอีกจะยำให้แหลกเหลวหมดทั้งสามพระองค์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหรอเอ๊ะทักษิณนี่นะมันก็เป็นรูปหลงตบาบัวเอาลูกลปหลงตบาบัว อุ้มขึ้นเพื่อให้มันอุ้มชาติบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันกลับไปเหยียบย่ำทำลายทั้งสามโ์นี่แหลกเหลวแล้วมันจะไปเรียกเมืองอุดรไปเหยียบช่วยกับนั้นหรือว่าไงเขาเกลียดมันทั้งเมืองเขาขับไล่มันออกมันยังไม่ยอมออกมันไปหาสมัครอะไรมันหน้าด้านนักไอ้น่ะมันอะไรหน้าด้านอย่างนั้นนะย เอาคนหน้าด้านนี่ไปเป็นนายกมันเป็นมาจนแหลกเหลวหมดแล้วห้าปีเนื้อมันจะมาเป็นไปเพื่ออะไร,ระจะยำให้แหลกหมดทั้งสามพระอ,องค์ชาติศาสนาพระกุทานเหนือเราพูดอย่างนั้นเนี่ยเพราะก็เทือนใจมากถึงจะเป็นนายกมานี่เราก็ว่านายกนั่นเป่งันนี้ถัดๆกันมากน,นี่เราก็ว่าคนนั่นเก่งทางเปรตทางผีทางยักษ์ทางมารทุกอย่าง เเอาคนหลวงตาบัวหลวงตาบัวท่านยังได้กล่าวว่าคนเขาขับไล่ทักษิณออกจากนายกแล้วเขาสับแช่งกันทั้งบ้านทั้งเมืองคนอุดอรเป็นยังไงมีหูมีตาไหมาพิจารณาสิพวกเขาจะมาหาเสียงอะไรเสียงยักษ์เสียงผีก็อยู่กับมันหมดแล้วยังจะเลือกมันมากินอะไรอีกมันกินจนไม่เหลือแล้วเนี่ย เมายังจะมาพูดอะไรเมืองอุดรไนทราบกันหรือเปล่าว่าทักสิณนนะ่ะินวัฒน์มันเหลวแหลกแบบนี้เขาขับแล้วจากนายกแล้วมันจะสมัครเป็นนายกขึ้นมาอยู่นี่มาเอาชื่อเสียงเมืองอุดรเรานี่นะ่ะอืมเอาหลงตาบัวเป็นหัวหน้าเราก็ไม่ทราบดนะ้วยแหละอืมจะมาเป็นอยู่นี่นะ่ะฟังที่เมืองอุดรเราเป็นยังไงเขาฉับแข่งกันกทั้งบ้านทั้งเงมืองเมืองอุดรเราเป็นยังไง พิจนาไม่มีหูมีตาไหมฟังไหมพิจนาสิใครมันทักสินนี่จะเป็นลูกสิน้องตอบาบ,บวัวจะเป็นลูกสิใครเแี้วมันจะมาเราจะมาเดียวหัวล้งตาบัวทั้งเมืองอุดตรประเทศคนทั้งทั้งเมืองจะว่าไงฟังแล้วยังพวกนี้นะมันมา,นานจะมาหาเสียงอะไรเสียงยักษ์เสียงผีก็อยู่กับมันหมดเป็ผีกินบ้านสินเมืองก็อยู่กับมันหมดแล้ว จะเอามันไปจะเกรี้ยงมันไปกินอะไรอีกมันจริงจะไม่มีเหลือแล้วแล้วหรือ,อยังเหลืออยู่เมืองอุดรยังไม่หมดกินยังไม่หมดเหลือแล้วจะเอาเมืองอุดรไปกินอีกงั้นเหลือแล้วก็อยากถามชาวเมืองอุดรเราเป็นยังไงบ้างว่ะ응ทั่วประเทศไทยนั่นแหละ응อมจ้ากันทั่วหน้าหลวงตาย,ยัางว่าจะเอาคนประเภทนี้หน้าหรือมาครองบ้านครองเมืองแต่ปอดประชาชนมันจะไม่เหลืออยู่แล้ว ยังจะเอามันมากินอะไรอีกนี่เป็นภาษาธรรมเราพูดอย่างคงไปคงมาเรายกขึ้นไปเพื่อจะอ <c oughs> ุ้มชาติบ้านเมืองเราไม่ลืมนะเราช่วยยกเพราะเห็นแต่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กำลังจะจมลงในทะเลแห่งความร่มจมเราอยู่ก็ได้ถึงขนาดล้างโลกล้วออกช่วยชาติบ้านเมืองมันก็เห็นว่าคนนี่เราดูคนผิดไป เราดูฐานะการเงินการทองคนนี้เป็นคนมีเงินมีทองฐานะไม่ยากตนมั่งมีทีสุดอยากว่าประเทศไทยนี่ก็คือคนนี้เป็นคนหนึ่งสกุลชินวัตรนี่เป็นสกุลหนึ่งที่สกุลมั่งมีที่สุดจะได้ช่วยชาติบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นขึ้นไปไม่เหมือนพวกโหดพวกหิวพวกกินบ้านกินเมืองกินมาตรากินตากกินปอดคนคนจนจนแค่เหลือจะให้คนนี้เป็นผู้ยือจับยือปลอดประชาชนขึ้นมา เพราะบ้างมีสมบูรณ์แล้วจะไม่ควรว่าวนเดินกลับกลับประชาชนแล้วนี่ก็กลับมาเลยเป็นมหายากให้เห็นต่อหน้าต่อตาเนี่ยนี่เขาขับไล่ออกจากนายกมันไม่ยอมบอกมันหน้าด้านที่สุดนี่จะมาประกาศหาเสียงที่เมืองอุดอรอยอยงตะบ,บัวก็อยู่เมืองอุดอรแล้วหลวงตะบ,บัวก็เป็นอาจารย์ของคนคนนี้ด้วยเหลแล้วพี่นาพี่พี่น้องตั้งหลายฟังให้ดีนะ มีภาษาธรรมเราพูดอย่างฟงไปฟงมาจเจ้าคนประเภทนี้หรือขึ้นของบ้านของเมืองแต่ปอดประชาชนมันจะไม่มีเหลืออยู่แล้วเวลานี้จะเอามากินอะไรอีกเดม๋ยวกินไอ,อ้ยังไอ้บุ๊กตี้มันก็กินไม่ได้เราเข้าข้างมันอยู่นี่มากยากหัวแตกมากมากินไอ,อ้ยังไอ้บุ๊กตี้เราคนเลวขนาดนั้นแล้วมันยังจะมาประกาศหน้าด้านที่สุดเลยตัวแสบต,ตัวนี้เ่หน้าด้านที่สุด เป็นตั้งแต่เป็นนายกมาเราก็ไม่เห็นนายกที่ปิ้นป้อนหลอกลวงต้มจุนทุกแบบทุกฉบับเหมือนนายกคนนี้มันเอามาจากเมืองผีหรือเมืองไหนก็ไม่รู้มาเป็นนายกนี่นะเราก็ไม่รู้เราก็รู้ว่าเป็นคนเราก็ยกขึ้นจะเป็นนายกเราไม่ทราบว่ามันจนยักเป็นผีนี่แล้วเป็นไงบัดี้จะมาพูดเมืองอุดรชาวอุดรเราฟังก็ยังแล้วทั่วประเทศไทยก็ทราบกันทั่วถึง,งลแล้วเมืองอุดรเรายังไม่ทราบเหรอเป็นอไงคนประเภทนี้นะ พิจารณาที่มันสลดสังเวชนะนี่ภาษาธรรมเราพูดอย่างคงไปคงมาไม่เอน็นหน้าเอน็นหลังไปไหนดีบอกว่าดีชั่วบอกว่าชื่อที่แรกก็เข้าใจว่าเขาดีแล้วก็ยกเขาขึ้นเพื่อจะอุ้มชาติตศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วกลับทำชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ล่มจม,มต่อหน้าต่อ,าต,อตาของคนทั้งชาตินีไปยังไงพิจารณาที่มันหน้าด้านขนาดไหนไอ้นี่มันไม่ยอมออกเขาขับไล่มันออกมันก็ไม่ยอมออกไม่ไงสมัครอะไรอีก เงินเป็นมงคลแต่เงินของนายกคนนี้เป็นฟืนเป็นไฟเผาไม่ประเทศชาติบ้านเมืองเผาชาติศาสนานะเอาไปหย่อนให้คนไหนจะเป็นไฟทั้งหมดเงินของนายกคนนี้เอาไปแจกที่ไหนเผาทั้งนั้นละ่ะเงินเหล่านี้ไม่เป็นมงคลเอาเงินไปหาจามหาวานันเงินแต่ก่อนจะเป็นมงคลเงินของนายกคนนี้เป็นฟืนเป็นไฟเผาไม่ทั่วประเทศชาติบ้านเมืองนะ เอาไปย้อนให้คนไหนวัไหนแล้วเป็นไฟทั้งหมดเงินเหล่านี้เป็นเงินเป็นไฟเขาบ้านเขาเมืองนะเขาชาติศาสนานะเดินพูดงงเดินเขานายกคนนี้ไปแจกที่ไหนเอาไปเถอะเผาทั้งนั้นละเผาทั้งนั้นละเงินเหล่านี้ไม่เป็นมงคลเงินเหล่นานีญญาา้เป็นเปลนไฟเผาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้ยังเต็มที่ทีเดียวไม่สงสัยเลยอืเงินเราถือว่าเป็นมงคลมาตั้งแต่ดั้งเดิมจต่เงินปัจจุบันที่อยู่ใน ใครเป็นผู้เข้าครองอยู่เวลานี้เป็นยักษ์เป็นผีมานี่เลยกลายเป็นไฟไปด้วยกันหมดจะเผากันทั้งชาติบ้านเมืองให้แหลกเหลือเป็นหมดเนี่ยฟังให้ดีเมืองอุดรวันนี้เขาจะมาพูดที่นี่หลวงตาพูดจะก่อนเลยท่านตลาดได้ทราบเอาไว้ว่าเป็นคนประเภทใดอโอ้ชาวศาสาร์แข่งกันทั้งประเทศเมืองอุดรเราเป็นยังไงอืมพิจารณาสิแล้วก็เมืองอุดรเป็นเมืองที่หลวงตาบัวซึ่งเป็นอาจารย์ของนยทศิษิน,นี่นะ อยู่ที่นี่ด้วยได้ฟังอดไม่ได้วันนี้จึงต้องพูดออกมาท่านงหลายได้ทราบทั่วหน้ากันเราพูดอย่างโกงไปโกงมาภาษาธรรมไม่เอ็นไม่เอียมผีบอกว่าผีถูกบอกว่าถูกไอ้ฟังกันทั่วหน้ากันนะวันนี้แล้วเป็นยังไงชาวเมืองอุดรเราเป็นยังไงได้ฟังเห็นจะปากจะท้องเห็นจะไอ้ลังลายนั่นละ่ะเหยื่อไอ้ลังลายเบ็ดมันอยู่ในไอ้ลังลายนั่นพอใจไหม มันจะเกาะปากให้จมกันทั้งชาตินั่นนะ่ะไอ้ลังลายนี่นะหมือที่เขาไปวาดอยู่เวลานี้่เหยื่อร่อปลาให้กินเบ็ดเห็นจะไอ้ลังลายไม่เห็นเบ็ดหมือที่แล้วเลือดสาดนะจะว่าบอกนะอเอาเท่านั้นแหละพูดเท่านั้นวันนี้